รอบที่แล้วได้พระปิดตาหลวงพ่อเกษมเขมโกพิมพ์เดียวกับนะมิเนี่ยครับ รอบนี้ได้ปิดตานะมิแล้วครับ ซูมหน่อย นี่ปิดตานะมิครับ ดูเหมือนกันเลยครับ ใช้กล้องขยายดูอีกทีครับบอก วิธีดูคร่าวๆไปก่อนครับ ช่วงขาขวาตรงนี้ครับ จะนูนๆคมๆเลยครับ นิ้วมือติดชัดๆ อยู่ในกรอบสะท้อนแสง ยันข้างหลัง เดี๋ยว จำตรงที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กล้องขยายดู ขาตรงนี้นูนๆคมๆ นิ้วมือคมชัด นี่ครับ ขานูนๆคมๆ นิ้วมือคมชัด นี่นิ้วมือคมชัดนะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน รุ่นนี้ก็ราคาหลักร้อยต้นๆนะครับ